ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปยังสถานที่ในอำเภอแปลงยาว นั่นก็คือหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษาฉะเชิงเทราแหล่งรวมความรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์พร้อมวิวสวยๆให้ได้ถ่ายรูปกันกระจายไปเลย สรุปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตำบักหุ่งหรือตำรวจก็คงแซ่บพอๆกัน ผมว่ามันอยู่ที่คนจะกินนะครับว่าจะเลือกกินอะไรนะฮะเอาละครับสำหรับช่วงเสวนาพาเที่ยวเนี่ยพวกเราสองคนขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปยังสถานที่ในอำเภอแปลงยาว นั่นก็คือหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษาฉะเชิงเทราแหล่งรวมความรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์พร้อมวิวสวยๆให้ได้ถ่ายรูปกันกระจายไปเลย
ครับก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ท้องฟ้าจำลองของหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติครับผม
ครับ ซึ่งเรียกได้ว่า อ่า ใกล้กับ อ่า โรงเรียนนักเรียนนายสิบตำรวจ
ใช่ใกล้กับพระยาสุรค่ะค่ายพระยาสุรศรีนะครับ ก็ขับรถเนี่ยประมาณไม่ถึงสิบนาทีถึงแน่นอน
อ่า
นะครับ
ใช่
อยู่ที่อำเภอแปลงยาวเหมือนกันเนาะ
ใกล้มากเลยทีเดียว ซึ่งภายในนะครับก็จะรวมแหล่งความรู้นะครับ เกี่ยวกับพวกดาราศาสตร์เนาะ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ พวก เอ่อ สิ่งของต่างๆที่ใช้ในระบบเขาเรียกอะไรวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ใช่แล้วเหนือไปกว่านั้นครับคือข้างในเนี่ยมีความรู้แล้วพื้นที่ข้างนอกเนี่ยยังมีพื้นที่ถ่ายรูปมากมาย สายถ่ายรูปสายเที่ยวสายกิน ผมว่าที่เนี่ยแปลงยาวมีพร้อมครับผมยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันจะมีอะไรบ้างไปไป
ไปเลย
Here we go.